สองแสบเล่าเรื่องนิทานสุภาษิตก่อนนอน ก่อนจะรับฟังนิทานสุภาษิตก่อนนอน ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องสองแสบจอมป่วน เหมียวจอมซ่า Channel ด้วยนะคะ คืนนี้ขอเสนอเรื่อง เจ้าลิงขี้ขโมย กิ่งต้นไม้ใหญ่เป็นที่อยู่ของเจ้ากระรอก ซึ่งด้านบนของต้นไม้นั้น เป็นที่อยู่ของเจ้าลิงเหลือง เจ้ากระรอกสบายดีนะ เจ้าลิงเหลืองกำลังจะกลับไปยังที่อยู่ ผ่านหน้าโพรงของเจ้ากระรอก จึงทักทายอย่างอารมณ์ดี เราสบายดี หน้าหนาวแล้ว ท่านไม่ตุนอาหารหรือ ของเราตุนไว้เยอะแล้วนะ เดี๋ยวจะไม่มีอะไรกินหรอก ท่านลิง เจ้ากระรอกเตือน เจ้าไม่ต้องห่วง เราหากินได้อยู่แล้ว เจ้าลิงเหลืองไม่ฟังคำเตือนของเจ้ากระรอก ฤดูหนาวเข้ามาแล้ว ป่าทั้งป่ามีแต่ความเงียบและเย็น เพราะบรรดาสัตว์น้อยใหญ่ ต่างหลบลมหนาวอยู่ในรังนอนของตนเอง เจ้ากระรอก เราหิวมากเลย ขออาหารให้เรากินบ้างเถอะ เราออกไปหาอาหารไม่ไหวแล้ว อากาศหนาวขนาดนี้ เจ้าลิงเหลืองเสียงเศร้า ท้องมันร้องเตือนด้วยความหิว เราไม่มีให้ท่านหรอก เพราะเราต้องเก็บไว้ให้ลูกของเรา เราเตือนท่านแล้ว แต่ท่านไม่เชื่อเราเองนี่ เจ้ากระรอกปฏิเสธการช่วยเหลือ เจ้าลิงเหลืองสลดใจ เพราะมันไม่เชื่อคำเตือนของเจ้ากระรอก มันแอบมองเจ้ากระรอก เวลาออกจากโพรงไปหาอาหารเพิ่มอีก มันจึงปีนต้นไม้ลงมา ขโมยอาหารของเจ้ากระรอกกิน เพื่อประทังชีวิต เจ้ากระรอกประหลาดใจนัก ที่อาหารของมันหายไปมาก มันจึงแอบดูอยู่บนต้นไม้ฝั่งตรงข้าม กับโพรงของมันด้วยความสงสัย และมันก็ได้เห็นเจ้าลิงมาขโมยอาหารมันไป มันโมโหมาก ท่านลิง ท่านขโมยอาหารของเรา ท่านทำน่าเกลียดมาก ไม่ละอายแก่ใจเลยหรือ เจ้ากระรอก กระโดดข้ามฝั่งมาต่อว่าทันที เออ คือเรา เจ้าลิงพูดไม่ออก มันจึงคืนอาหารให้แล้วรีบปีนกลับรังไปอย่างละอายแก่ใจ จากวันนั้นมา เจ้าลิงก็ไม่กล้ามองหน้าเจ้ากระรอกอีกเลย นิทานเรื่องนี้เปรียบเทียบได้กับสุภาษิตไทยว่า คาหนังคาเขา คาหนังคาเขา หมายถึง จับได้ขณะที่ทำผิด พร้อมหลักฐาน ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องสองแสบจอมป่วน เหมียวจอมซ่า Channel ด้วยนะคะ สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ